สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มายูสคานะฮะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะกับผมที่เดิมนะครับ วันนี้นะมีรถกระบะนะฮะหล่อๆนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็คือเจ้าตัว Hilux Revo 2.8G Double Cab Gear Auto นะฮะคันนี้จะเป็นรถปี 2018 นะครับ 2018 แล้วนะครับได้เป็นโฉมหน้าหล่อแล้วนะครับ แล้วก็เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานกรมทางหลวงนั่นเองนะครับ นะ ไม่ใช้งานอยู่ประมาณ170,000นะครับ เป็นรถบ้านรถมือเดียวเลยแหละนะครับ รถมือเดียวประวัติศูนย์นะครับ ไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ คันนี้นะราคาเราเปิดขายนะครับ ถูกมากนะฮะ599,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 599,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆใดที่สนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ กับเจ้าตัว Revo นะฮะโฉม Rocco คันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้เลยที่เบอร์ 084-384-8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Revo คันนี้รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องผมให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับของตัว Revo คันนี้นะครับนะคันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด 2.8 นะครับ 177 แรงม้าเกียร์ออโต้ 4 ประตูนะครับ ได้เป็นโฉม Rocco นะครับ ไฟหน้าแบบนะครับ projector lens นะครับ มีไฟ daytime running light นะครับ สวยๆเลยนะฮะกระจังหน้าจะเป็นสีดำ piano black ตัดกับตัว สีโครเมียมนะครับ ไฟตัดหมอกเป็นตัว LED นะครับนะตัวรถนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ สามารถตรวจสอบประวัติกับทางศูนย์ได้เลยนะครับ เนื่องจากคันนี้เป็นรถหน่วยงานราชการนะครับนะกรมทางหลวงนั่นเองนะครับ สวยๆเลยนะครับ หล่อมากนะครับ ตัวรถบางๆนะครับดูเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวท็อปสุดนะฮะคันนี้รัดด้วยกับยางนะครับโยโกฮาม่านะครับนะ ได้เป็นยางปี 2018 นะครับล้อแม็กขอบ 17 นะครับ ช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับเดิมๆเลย นะครับ เป็นช่วงล่างเดิมๆเลยนะครับ นี่นะฮะ ช่วงล่างไม่มีซึมไม่มีเยิ้มไม่มีน้ำท่วมนะฮะเดิมๆเลยนะครับ บันไดข้างสีดำ นะครับโลโก้ต่างๆมีครบนะกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ ในส่วนตัวรายละเอียดตัวรถนะครับ ไม่มีแบบสีผิดเพี้ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดิมนะครับคัสซีต่างๆนะครับ ได้เดิมหมดเลย นะครับผม นี่นะครับ สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับเราเปิดทุกวันเวลา9โมงถึง6โมงเย็นนะครับ นี่เลยนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัว ด้านท้ายนะครับก็เป็นไฟท้ายนะครับ แบบหลอดไส้มีกล้องถอยหลังนะครับ นี่นะครับ นี่สวยๆเลยช่วงลงช่วงล่างนะครับ ดูนะครับ เดิมๆเลยนะครับผม ราคา 599,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนนะมีไฟท้ายมีไฟเบรกรถที่3นะครับมี liner ติดมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะฮะรถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำการันตีนะครับ 100% นะครับลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย กระจกด้านหลังก็จะเป็นไล่ฝ้าแล้วนะครับอ่ะมาดูภายในกันนะครับ ในส่วนของตัวภายในนะครับ จะเป็นโทนสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แผงประตูตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ สวยๆกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บานนะครับ นี่นะครับในส่วนตัว ของตัวรถเนี่ยน็อตต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะครับนะสวยๆเข็บเม็ดอาร์ตนะครับเก็บเลยนะครับเก็บเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะเบาะต่างๆก็อยู่สภาพเดิมนะครับนะมีแอร์ด้านหลังมาให้นะฮะ ในส่วนตัวเพดานนะครับสะอาดมากนะครับ ไม่มีรอยยันไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ มีตัวด้ามจับเวลาขึ้นรถด้วยกุญแจจะเป็น keyless นะครับ Smart Entry นะครับ นี่เลยเป็นออโต้นะครับ เบาะไฟฟ้านะครับผมนะฮะน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะครับผม สวยๆพวงมาลัย multifunction cruise control มาให้นะครับน้ำไมล์179,148 กิโลนะครับ นี่เลยนะครับ ในส่วนตัวรายละเอียดนะครับ มีที่ด้ามจับเวลาขึ้นรถนะครับผม มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ มี Navigator นะครับ ตัวนี้นะครับ FM AM USB นะครับ Air Auto นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มี Engine Start Stop นะ ตรงนี้จะเป็นแบบเวลากดเวลาจอดไฟแดง เครื่องยนต์จะดับ ตัวมัดมี VSC Traction Control USB นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ 6 Speed Eco Mode Power Mode มาให้กุญแจก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ1เลขไมล์นะ 170,000นะครับ 9,148 กิโลนะครับรายละเอียดภายในสวยกริบเลยนะครับมี cool box มาให้ด้วย แล้วก็นะครับคู่มือต่างๆอยู่ครบนะครับนะสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ เปิดบริการทุกวันเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ ราคา 599,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อนได้ถึง 7 ปีเลยนะครับ นี่เลยในส่วนตัวห้องเครื่อง นะครับ เป็นตัวเครื่อง 1 GD นะครับนะรถก็จะเป็นรถปี 2018 เลยนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะครับคานงคานหน้าต่างๆเดิมๆนะครับ ตัวเครื่อง 2.8 ลิตร 177 แรงม้านะครับ ดูห้องเครื่องสะอาดมากนะครับ สวยๆนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 084-384-8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก็ขอฝากด้วยกับเจ้าตัว Toyota Hilux Revo 2.8G นะครับ Prerunner 4 ประตู เกียร์ออโต้ปี 2018 นะครับ ราคา 599,000 บาท สนใจสามารถจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลย บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ค่อนข้างหายากนะครับ ราคาคันนี้น่าคบมากนะครับ แล้วไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ